เชี่ยหมูป่า อย่ามา เอาละนะ ด้วยเลือดเจ็ดสิบหก หวังว่าคงจะไหว มาแล้ว มาแล้ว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 มันโผล่มันโผล่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วชิคเก้เดล Dark Souls ชัดๆ Dark Souls มันจะมีช็อตที่เราสามารถยิงฟรีได้ก่อนที่มันจะลุก เฮ้ย ต้นไม้บังได้ใช่ไหม ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ ผมว่าไม่ยากอย่างที่คิด เฮ้ยไฟไฟ ลากไม้ว่ะ อุ้ยต้นไม้หักต้นไม้หัก อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก กระตุกมากใช่ไหม โดนไหมเนี่ย ก็ยิงไม่โดนอ่ะ ได้ไปหลายเปอร์แล้วเนี่ย ผมว่าทู่ได้นะ โอ้ยมันจะหลบดิวะ จุกจังเลยอ่ะ โดนขา ไม่ยากครับผม Dark Souls ยากกว่าเยอะ โอ้โห ผมว่าผมไปหลบตรงนู้นดีกว่า มันหายไปไหนละ เอ้าอยู่นู่น ธนูไฟ ก็น่าจะสู้นานอยู่นะ เท่าที่ผมดู หลบหลบหลบกิ้งกิ้งกิ้ง เสียงเพลงยิ่งใหญ่เหมือน Dark Souls ผมมาหลบที่ไม้นี่ได้ไหมวะ มันจะมีจังหวะพักเหมือนกันนะเนี่ย ยิงไม่โดนว่ะ ต้องกาดดีๆเลยอะยิ่งไกลๆเนี่ย อืม หลบ โอ้โหโดนบ้างเถอะ ธนูร้อยนัดพอไหมเนี่ย สวย โดน โดน อ๋อ ต้องทิ้งระยะครับผมว่า ถ้าใกล้มากคือมันจะ มันจะพ่นในนั่นใส่เรา ตอดไปเรื่อยๆได้ ไม่ยากเกินไป มันเห็นเราปะเนี่ย โดน สายตอด กระสุนเราคิดว่ากระสุนเราพอไหม โอ้โห แบบนี้ก็สบายเลยครับ แต่มันใช้เวลาแค่นั้นเอง ผมผมยังไม่กด F เป็น buff stamina เลยอ่ะ นี่ไง ลืม ถ้าธนูไม่หมดก่อนผมว่าสู้ได้ <laughs> ผมคราฟมาพอไปดิ มันก็ไม่ได้ยากหรอกนะ ครึ่งหนึ่งแล้ว ใจเย็นไว้ บั๊กปะเนี่ย ทำไมมันไม่เห็นผมวะ อุ้ยแต่ผมยิงมันไม่โดนไง มันหลบนะ ต้องเข้าใกล้กว่านี้ กระสุนมันพุ่งไกลไป มันเลยไม่โดน มาแล้วครับ มันมีระยะแสดงว่ามีระยะโจมตีอยู่ผมคิดว่างั้น ถ้าเราจุกระยะไกลไปเรื่อยๆไม่น่าจะโดน ทิ้งระยะไว้หน่อยดีแล้วผมว่า ที่มันเริ่มเห็นผมแล้วว่ะ ต้นไม้จะล้มแล้วเนี่ย ยิงมาเป็นสาหร่ายเลยนะ โอ้โห เชี่ยตัวโทรอย่างมา กูขอร้อง ตัวเปรต เอาตายแล้ว มันโดนกันเองด้วยว่ะ ยิงมา ยิงมา ให้โดนลูกน้องอ่ะ เชี่ย โดนก่อกวนว่ะ เคลียร์นี่ก่อน หลบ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 ต้นไม้พัง เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด ต้นไม้หัก ต้นไม้หัก เฮ้ย รากรากรากไม้ หลบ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  โอ้โห โดน โดนแล้ว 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 ถอยก่อน แดกอะไรได้ แดกไป ขอพักก่อนนะ ไอ้พวกนี้ก็นะ โอ้โห มาเลยตอนนี้ แอบจุกไกลๆดีสุดครับผม ผมเชื่อละ มันมีวิธีอยู่อย่าเข้าใกล้มันเกินไปอ่ะ เนี่ย เข้าใกล้แล้วจะมาทันทีนะ ไอ้สาหร่ายสไปรูลีน่าเนี่ย ติดติด ให้มันตัดต้นไม้เราได้นะเนี่ย อย่าจุก มึงเดินดีๆดิ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับผม ธนูผมเหลือกี่อันวะเนี่ย ใกล้ๆดีกว่า มา มันยิงง่ายกว่า ก็แค่หลบนิดหน่อย มา เรื่อง Dark Souls ผมผ่านสบายๆนะฮะ เกมนี้ก็คงไม่ยากหรอก Easy Easy อ่ะ ผมบอกเลย เอาตายแล้ว Holy shit Holy shit ว้าว ได้กุญแจ กุญแจสวอม แสดงว่าลำดับถัดไปเราก็จะไปที่สวอมตรงนี้ใช่ไหม ชีดชีดชีดตียันมืดเลย ไม่ยากกับโซโล่ได้นะ ผมว่าแค่ทิ้งระยะหน่อยนะครับ